ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ทนายที่ออกมาพูดเรื่องคดีลุงพลเนี่ยนะคะ ดิฉันคิดว่าไม่มีใครดังเกินรัชพลแล้วณวินาทีนี้ไม่ว่ารณรงค์จะพยายามออกมาแจมใครจะพยายามออกมาทนายบางคนเราไม่เคยรู้จักหน้าค่าตามาก่อนก็ออกมานั่งพูด ปิ๊งปิ๊งกันอะไรอย่างนี้ไปดูค่ะ ค่ะทุกคนคงพอเดาออกว่าดิฉันหมายถึงใครรัชพลค่ะ รัชพลเนี่ยคือพอคำพิพากษาอุทธรณ์ออกมารัชพลก็ออกมาปุ๊บแล้วก็รัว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 จากที่ทำคลิปไม่กี่คลิปต่อวันขึ้นไลฟ์ ไม่ได้ทุกวันกลายเป็นไลฟ์วันละ2 ครั้งทำคลิปบ่อยขึ้นเพราะว่ารัชพลพูดเองเลยว่าก็ตอนนี้มันฮิตจะให้ผมไปพูดเรื่องที่คนไม่ฮิตคนไม่ฟังได้อย่างไรนะคะนอกจากรัชพลแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าทนายบางคนเนี่ยเราแทบจะไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นทนายพัฒทนายมีหลวงก็มีข่าวออกมาก็พูดถึงเรื่องลุงพลทนายคนนั้นคนนี้ตอนนี้มี เอามาเครดิตทนายบูมทนายนุ่นไม่ใช่หมายถึงทนายของบูมน้อยละเอ็ดนะคะทนายคนนี้ก็ชื่อทนายบูม ทนายคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยออกมาเยอะแยะมากมายจริงๆคนที่ดิฉันอยากฟังแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปดูสักหน่อยว่าท่านได้พูดถึงไหมคือท่านทนาย น่าจะชื่ออานนท์นะคะ คนที่เคยพูดถึงคดีของชัยพลตั้งแต่ชั้นต้นแล้วมาชั้น อุทธรณ์ซึ่งได้พูดไว้น่าสนใจก็เลยอยากรู้ว่าตอนเนี้ย ทนายท่านเนี้ย จะว่ายังไงนะคะก็ยังไม่ได้เข้าไปดูแต่รัชพลเนี่ยรัชพลเป็นที่ฮือฮาเพราะรัชพลเคยอยู่ ร่วมทีมกับทนายตั้มแล้วก็เป็นหนึ่งในทนายทีมทนายของชัยพลแล้วก็ พอทนายตั้มออกรัชพลก็ถูกเหมือนกับโดยไฟบังคับต้องออกมาด้วยแต่รัชพลยังนูเนียยังพยายามที่จะเสนอตัวยังอยากเป็นทนายให้แล้วก็จะวนเวียนพูดถึงเรื่องนี้ตลอดพอมาตอนนี้รัชพลพอรัชพลออกมารัชพลก็เลยโดนถล่มว่าอยากจะไปเป็นทนายให้เขาสิอย่างนู้นอย่างนี้รัชพลก็โดยเฉพาะการที่รัชพลพูดว่ามีหลักฐานเอกสารอะไรบางอย่างอยากได้ไหมเนี่ยมาส่งคนมาเอาสิเดี๋ยวจะให้ นะคะและแต่ คลิปนี้ดิฉันจะตำหนิรัชพลตรงที่ว่าคือถ้ารัชพลอยากจะไปทำหรือจะไม่ไปทำหรือจะอะไรยังไงเป็นสิทธิ์ของรัชพลนะคะ แต่ถ้ารัชพลลั่นคำอะไรไปแล้วเนี่ย รัชพลบอกว่าจะให้เขา พอเขาบอกเขาสนใจเดี๋ยวเขาจะให้คนไปติดต่อรัชพลบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ให้แล้ว คืออยากได้ไปขอเอาเอง ให้พานายนรินทร์ไป แล้วก็ให้นายนรินทร์ไปขอคัดลอกเองตรงนี้ที่ฉันตำหนิรัชพลพูดตรงๆนะคะคุณไม่ให้ความหวังว่าคุณมีหลักฐานซึ่งน่าจะใช้ได้ดีในฎีกาเขาก็ต้องเนื้อเต้นเพราะมันเป็นความตายความเป็นความตายของผัวเขาแล้วรัชพลมาบอกว่าไม่เอาละ ไม่ให้แล้วแต่เอามาบอกก็ตัวเองมีอะไรบ้างนะคะรัชพลเอามาแพรมๆตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งนี่บอกว่าภาพที่ไอ้พวยเนี่ย ถ่ายกับบัตรประชาชน แล้วไอ้ภาพเนี้ยถูกนำไปให้เด็กในคดีนายนรินทร์เนี่ยได้ชี้ตัวด้วยเนี่ย มันเคยออกมาทีนึงแล้วแต่ดิฉันจำไม่ได้ว่ามันออกมาจากที่ไหน แล้วไอ้เรื่องเซฟเฮาส์มีคนหายไปผิดปกติมันก็เคยออกมาทีนึงแล้วนะคะจากปากรัชพลเอง ตอนนี้รัชพลบอกว่าอันนี้จะไปตรงฎีกาจะใช้ได้ อยากได้ไหมส่งคนมาติดต่อนะคะ วันนี้รัชพลเปิดเผยมามากขึ้นหลังจากที่บอกว่า คล้ายๆกับจะไม่ให้และ ถ้าอยากได้ก็ไปหาเอาเองคนที่จะเอาตรงนี้มาขอคัดถ่ายมาได้ก็จะมีเจ้าตัวความเองคือนรินทร์กับตัวทนายของเขาคือทนายรัชพลที่มีอยู่ในมือ ตอนนี้รัชพลบอกว่า ให้ไปหานรินทร์แล้วก็ให้พานรินทร์ไปขอคัดสำเนาอะไรอย่างนี้เองโดยที่ ดิฉันก็ได้พูดไปว่าคนที่จะพาไปได้ก็น่าจะเป็นช่างตั้มกับพอลลี่เพราะว่าสนิทสนมกับนรินทร์อยู่ตอนเรื่องคดีนรินทร์อะไรพวกนี้ก็เป็นคนพามากรุงเทพเป็นคน support อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะคดีที่มีการต่อเนื่องฟ้องตำรวจดูเหมือนว่าจะถูกยกฟ้องไปแล้วคือแห้วว่างั้นเถอะแห้วไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้ดูเหมือนทนายรัชพลจะโดนสารวัตรแจ๊ะฟ้องอยู่ อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่ดิฉันตำหนิตรงที่ว่าคุณไปให้ความหวังเขาว่าคุณจะให้เอกสารเขา เสร็จแล้วคุณก็ไม่ให้ตรงนี้ดิฉันมองว่าไม่ถูกต้อง ใครอย่าบ่นนะคะว่าไปช่วยไอ้พวกไม่ใช่หรอกค่ะดิฉันพูดถึงในส่วนตัวถ้าดิฉันพูดตรงนี้ดิฉัน เป็นห่วงตัวรัชพลเอง ความน่าเชื่อถือของรัชพลจะหายไปคุณไปเสนอให้เขาแล้วคุณทำเป็นเหมือนเจ้าล่อเอาเถิดคุณเป็นทนายนะคะคุณเป็นลูกผู้ชายด้วยคุณพูดคำไหนก็ต้องคำนั้นถ้าเขาไม่เอาก็ว่าไปอย่าง พอเขาจะเอาคุณกลับบอกว่าไปหาเอาเองก็แล้วกัน อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะดิฉันพูดตรงๆอันนี้ไม่ถูกต้อง แต่เดี๋ยวไปฟังกันที่รัชพลเอาออกมาเปิดเผยมากกว่านั้นแล้วดิฉันจะพิจารณาให้ว่า มันควรค่าแก่การจะต้องไปเอามาฎีกาไหมอย่างที่บอกนะคะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ รู้ๆกันอยู่แล้วสาวิตรีก็พูดว่าไอ้เรื่องแบบนี้ไอ้ตอน เรื่องสืบสวนสอบสวนไม่ชอบแล้วมีกรณีอุ้มหายอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะเขาได้พูดกันแล้วใน ชั้นศาลชั้นต้น ก็ไม่ได้มีผลอะไร ตอนนี้จะใส่เข้าไปในฎีกาอีกจะมีผลไหม อาจจะมีผลตรงที่ว่าใหม่ชลวัฒน์พูดว่าฝั่งจำเลยเนี่ยอ้างสืบสวนสอบสวนไม่ชอบแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยครั้งนี้มันอาจจะเป็นหลักฐาน ก็ได้หรือเปล่าไปฟังรัชพลค่ะ
คดีน้องชมพู่ไม่ได้มีการชี้ตัวผมคิดว่า ไม่มีนะครับเอกสารแบบเนี้ยนะ ป้าแตนไม่น่ามีนะครับแล้วก็มันมีเอกสารอื่นอีกนี่เป็น พยานเขาให้การมานะครับผมก็มีเอกสารฉบับนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเป็นเอกสารเมื่อวันที่2กันยา2567ที่ผมได้มานะครับมีพยานคนหนึ่งเนี่ยเขามา คุยในศาล นะครับ ก็เขาก็บอกว่า พยานเคยไปที่โรงแรมที่จังหวัดมุกดาหารรีสอร์ทหรือไม่นะครับมันเป็นรีสอร์ทที่ผมเคยเล่าอะนะครับพยานตอบว่าเคยโรงแรมดังกล่าวเป็นที่ทำการสืบสวนคดีน้องชมพู่ผมก็เลยถามต่อว่าพยานพบเจอ นายนรินทร์ที่โรงแรมดังกล่าวหรือไม่พยานตอบว่า ข้าไม่ได้พบเจอนายนรินทร์หรือข้าจำไม่ได้ว่าพบเจอนายนรินทร์หรือไม่เนื่องจากโรงแรมดังกล่าวเป็นที่ทำการของคณะสืบสวนคดีน้องชมพู่ซึ่งมีถึง159คน ก็ต่างเข้าออกโรงแรมดังกล่าวนะครับ นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่แหละนะครับก็เป็น keyword จริงๆมันมีประเด็นอีกอันนึงนะครับคือพยานเนี่ยเขาบอกว่า เวลาคนที่จะมาคุยในเรื่องของคดีน้องชมพู่เนี่ยนะครับเขาก็จัดที่ไว้ให้จัดเตรียมที่ไว้นะครับก็เป็นที่พักกันแหละนะแต่ว่า ศาลไม่ได้บันทึกแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ใช่คดีน้องชมพู่นะครับก็เลยเสียดายแต่ว่ามันก็มียืนยันนะตอนแรกผมก็งงเอ๊ะเอา นรินทร์ไปไว้ที่ไหนนะครับก็เลยอ๋อมันมีที่ทำการอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งมันเป็น รีสอร์ทอ๋อมันมีอีกเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า แม้จะเป็นจังหวัดมุกดาหารที่เดียวกับโรงแรมนะครับแต่ก็อยู่ไกลกับกกอกเนี่ยประมาณ120กิโลเมตรขับรถไปกลับใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมง นะครับ6ชั่วโมงก็เมืองมุกดาหารแหละนะครับถ้าใครไปกกอกก็จะรู้ว่าจากกกอกไปมุกดาหารเนี่ย120กิโลนะครับแต่ว่าทางมันคดเคี้ยวในป่าใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงต่อเที่ยวนะครับไปกลับก็6ชั่วโมงนะครับ ผมบอกไปแล้วนะว่าผมไม่ทำคดีน้องชมพู่นะครับแล้วที่ผมมาพูดเนี่ยเดี๋ยวคนจะหาว่าอยากทำจนตัวสั่นก็เลยมาพูดใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะครับคือเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนก็สนใจกันนะครับเราก็ต้องคุยในเรื่องที่คนก็สนใจนะครับจะไปคุยเรื่องอะไรที่คนก็ไม่สนใจทำไมนะครับ
ค่ะดิฉันให้ฟังยาวๆให้ฟังยาวหน่อยไม่อยากจะขัดจังหวะเพราะว่าไปฟัง ไลฟ์ของนิรนามนะคะนิรนามกลัวติดลิขสิทธิ์ ก็เลยเปิดไปได้นิดนึงปุ๊บแล้วก็คั่นปุ๊บแล้วก็คั่นรำคาญชิบหาย เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ฟังยาวหน่อยฟังจนจับใจความได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ จะเห็นว่า นอกจากรูปที่ได้โชว์มาทีหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะรัชพลก็โชว์เอกสารแวบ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 อะไรแบบนี้นะคะก็คงจะกลัวๆนั่นแหละแต่ที่รัชพลก็อ่านให้ฟังนะคะ โดยการอ่านเอกสารที่ว่านั้นเป็นคดีนรินทร์นะคะ ก็มีพยานคนหนึ่ง ก็ถูกถามว่าคือเคยได้ไปที่เซฟเฮาส์อันนี้นี่ไหมนะคะไอ้เซฟเฮาส์ที่ว่ามีนายตำรวจ150กว่าท่าน ในช่วงคดีน้องชมพู่เนี่ยไปอยู่ที่โรงแรมนั้นไป ตั้งเป็นศูนย์บัญชาการอะไรอยู่ที่นั่นเคยได้ไปตรงนี้ไหมเขาก็บอกเขาได้ไปถามเคยเห็นนรินทร์ไหมอันนี้ยังเกี่ยวข้องกับคดีของนรินทร์อยู่นะคะเคยเห็นนรินทร์ไหมตรงนั้นเขาก็บอกเขาไม่แน่ใจว่าได้เห็นหรือเปล่าจากนั้นเนี่ย ก็มีการพูดกันถึงว่าไอ้เซฟเฮาส์อันนั้นเป็นตำรวจที่มาทำคดีน้องชมพู่ จากส่วนกลางไปตั้งไปอะไรกันแล้วก็จะมีการเอา ชาวบ้านไปแล้วก็ไปสอบถามเรื่องคดีน้องชมพู่โดยโซนของคดีน้องชมพู่มันจะอยู่อีกโซนนึงถามนั่นถามนี่ แล้ว รัชพลพูดว่ายังไงรัชพลพูดเองว่าตรงนี้ศาลไม่ได้จด นั่นก็คือว่า ไอ้คำพูดที่พยานเขาให้การว่ามีการเอาชาวบ้านไป ถามคดีน้องชมพู่อยู่ในเซฟเฮาส์นั้นเนี่ยศาลไม่ได้จดศาลไม่จดเพราะอะไรเพราะแค่เขากำลังพูดกันอยู่นั้นคือคดีของนรินทร์ที่มาเกี่ยวข้องที่มันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับคดีน้องชมพู่เพราะฉะนั้นพอไม่เกี่ยวกับคดีนรินทร์ศาลจะไม่ให้จด ดังนั้นอย่างที่ดิฉันบอกเห็นไหมคะมันต้องอยู่ที่ว่าไอ้ปากคำที่ว่ากันเนี่ยมันมีการจดบันทึกมีอะไรไหมหรือแค่โสเลกันเมื่อศาลไม่ได้จดนั่นก็คือว่า ไม่มีหลักฐานเอกสารจะมาอ้างอิง ว่ามีการเอาชาวบ้านไปและกดดันให้พูดตามที่ตำรวจต้องการอย่างที่พยายามจะให้คนเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ คดีนี้ แทนที่เขาจะดึงเอาคดีมาที่ส่วนกลาง ถ้าดึงเอาคดีมาที่ส่วนกลางนะคะลำบากน่าดูเลย ชาวบ้านจะมาอะไรก็ต้องไปเอากันที่ส่วนกลาง เขาเลยให้คดียังอยู่ที่กกตูม แต่เอาส่วนกลางไปตั้งช่วย เอาทีมส่วนกลางไปตั้งช่วยเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องผิดปกติไหมคะ ที่เขาจะไปตั้งศูนย์มันมีการตั้งศูนย์กลางวันอยู่ที่โรงแรมอะไร ที่โรงเรียนที่อะไรก็ว่ากันไปแล้วตำรวจที่เขาไปอยู่เขาก็ต้องมีที่พัก เพราะฉะนั้นการไปเปิดโรงแรมแล้วก็ตำรวจเข้าไปอยู่กันเต็ม150นายอ่ะตื่นเต้นอะไรกันคะ แล้วชาวบ้านที่เขา เรียกว่าอุ้มไปเนี่ยเขาก็เอามาคืนทุกคนไม่ใช่เหรอ เขาก็เอามาคืนทุกคนไม่ใช่เหรอ มีชาวบ้านคนไหน จะไปแจ้งความอะไรไหมมีเสียงดังของนายแอมที่ว่าถูก โทรศัพท์ถูกทำลายอะไรพวกนี้ไปจริงๆตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ ทำไมทนายจำเลยเนี่ยไม่ไปเอานายแอมไปคุยในโทรศัพท์มีอะไรยังไง นายแอมอาจจะไม่อยากบอกเพราะตัวนายแอมเองมีชนักติดหลังอะไรด้วยหรือเปล่า มันมีหลายอย่างนะคะที่เขาเอาลงไปเยอะเพราะว่าคดีนี้ในตอนแรกเขาว่าไว้3เรื่องคือ1เรื่องครอบครัว 2ยาเสพติด3อาชญากรทางเพศ ดังนั้นพอมันมีเรื่องนารินเข้ามาด้วยมันก็เลย ผสมผสกันไป ทีมใหญ่จากส่วนกลางลงไปผิดตรงไหนคะทำไมมองว่าอุ้ยนี่มีการอุ้มหายนี่ไปตั้งเซฟเฮาส์รัชพลพูดเองว่าศาลไม่จดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีหลักฐานเลยตรงนี้ในการที่พูดเกี่ยวกับคดีของไอ้พวย มีการพูดในศาลจริงแต่ศาลไม่จดเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่มีหลักฐาน ยกเว้นจะต้องไปขอบันทึกเทปจริงๆว่าวันนั้นเนี่ยพูดอย่างนี้จริงไหม แล้วค่อยๆเอาคนนั้นเนี่ย มา ยื่นต่อศาลฎีกาและให้ศาลฎีกามีคำสั่งให้ศาลชั้นต้น เปิดการสืบพิจารณาคดีเฉพาะจุดนี้ใหม่ว่ามันเป็นการสืบสวนสอบสวนมิชอบจริงหรือเปล่ามีการเอาชาวบ้านไปเค้นเอาชาวบ้านไปบังคับให้พูดอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าและไอ้ชาวบ้านพวกนั้นที่ถูกเค้นถูกบังคับเนี่ย ได้ขึ้นมาเป็นพยานเท็จบนศาลด้วยหรือเปล่า อันนั้นถึงจะเป็นการสืบสวนสอบสวนไม่ชอบนะคะถ้าเขาสืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะหาเบาะแส แล้วก็ไปพบความจริงว่ามันจริงตามนั้นดิฉันมองว่ามันก็ชอบอยู่นะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่เอามาให้เห็นก็คือ ในหลายสิ่งหลายอย่างที่รัชพลอ่านมันเกี่ยวข้องกันกับคดี ของชัยพลแค่ไหน และมันมีหลักฐานมากพอที่จะเอาไปให้ถึงฎีกาเอาเข้าไปในฎีกาเพื่อที่จะบอกว่านี่สืบสวนสอบสวนไม่ชอบหรือไม่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มองก็คดีที่รัชพลทำเองรัชพลยังเอาสืบสวนสอบสวนไม่ชอบไม่ได้เลย และคดีพวยจะได้เหรอ แต่ก็แล้วแต่นะคะ FC พอตอถ้ามองเห็นว่าอันนี้สำคัญก็ลองดู แต่ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะมองว่าคนที่บอกว่าเดี๋ยวให้มาสิเดี๋ยวให้ พอเขาจะเอาแล้วปุ๊บไม่ให้แล้วไปหาเอาเองก็แล้วกันเนี่ย เชื่อได้ไหมคบได้ไหมคิดดูกันเองค่ะคิดดูกันเอาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะดูท่าแล้วเนี่ย ถ้า ทางฝั่ง ของชัยพลมองว่าหลักฐานที่อยู่ในมือของรัชพลเนี่ย มันมีค่าที่จะเอาไปฎีกา ถ้าจะเอาง่ายๆมีวิธีเดียวค่ะ ถ้าอยากจะได้หลักฐานนั้นง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปพานรินทร์ไป ถ้านรินทร์เขาไม่อยากไปเขาไม่อยากยุ่งเขาไม่ยอมไปเนี่ย วิธีเดียวที่จะเอาหลักฐานนั้นได้ก็คือ จ้างรัชพลเป็นทนายค่ะ รัชพลมีหลักฐานอยู่ในมือ ถ้าจ้างรัชพลเป็นทนาย รัชพลจะต้องเขียนฎีกาช่วยไอ้พวย ก็ต้องเอาหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่แล้ว เอาไปใช้ โดยไม่ต้องไปขอรัชพลมีอยู่ในมือค่ะ เพราะฉะนั้นมองเห็นอะไรไหมคะ เหมือนกับว่า เอามะม่วงน้ำปลาหวานมา พอเขาน้ำลายสอเต็มนะคะอุ้ยอีถงอีเถิกคนฝั่งอิสลงอิสระคนฝั่งนู้นฝั่งนี้น้ำลายสอกันอุ้ยนี่ของดีอุ้ยมะม่วงนี่มันต้องอร่อยมากเลยอ่ะพอนั่งแกงปุ๊บว่าอยากได้ไหมอย่าแดกเลย ไปหาเอาเองไปซื้อเอาข้างหน้าเองก็แล้วกัน อันนี้ของกูกูให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยอร่อยนะ เขาไม่ทำกันหรอกค่ะ <laughs> ยกเว้นว่า เหมือนอย่างนี้เห็นไหมคะ ที่บอกว่าถ้าอยากได้จริงๆ แล้วดารินไม่เอาให้ก็ต้องจ้างรัชพล เหมือนรัชพลเอามาล่อเอาไหมจ้าอยากลองไหมจ้าพอเดินเอากิน ซื้อสิ เหมือนรัชพลกำลังจะบอกว่าซื้อสิ อยากได้เอกสารก็ซื้อสิ เอาฉันเป็นทนายสิ ฉันมีอยู่นี่ไง คิดกันเองนะคะ คิดกันเองดิฉันมองแบบนี้ คนอื่นจะมองแบบไหน แล้วแต่